แจ้งข่าวดีกันอีกแล้วนะคะ คืนนี้มีเงินเข้านะคะ สูงสุดคนละ 5,000 ถึง 10,000 บาท จะเป็นเงินเยียวยานะคะ ส่วนกลุ่มไหนจะได้ฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ ว่าคืนนี้นะคะหลังตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีการโอนเงินนะคะ คนละ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ เป็นเงินเยียวยานะคะสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนไปรับชมค่ะ ก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ค่ะอย่างที่บุ๋มเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าจะมีเงินเข้าในคืนนี้นะคะ ก็คือคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ 3 พฤศจิกายน 64 นะคะสำหรับใครนะคะที่สมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วก็อยู่ในมาตรา 33 39 นะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม 29 จังหวัดนะคะ 9 กลุ่มกิจการนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้นะคะ และทีนี้นะคะเมื่อท่านสมัครแล้วนะคะ ได้สิทธิ์นะคะขึ้น สถานะสีเขียวแล้วจะมีการแจ้งสถานะนะคะ ว่าจะมีการโอนเงินในวันที่ 3 พฤศจิกายน 64 นะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้นะคะ สูงสุดคนละ 10,000 บาทค่ะ ในส่วนของม33 นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะคะ ก็จะได้รับนะคะ คนละ 5,000 บาทค่ะ และถ้าเกิดว่าอยู่ใน 16 จังหวัดหลังนะคะ ก็จะได้รับนะคะคนละ 2,500 บาทค่ะ และในกลุ่มของมาตรา 39 แล้วก็ 40 นั้นนะคะ ใครที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะคะ ก็จะได้รับ 10,000 บาทค่ะ และ 16 จังหวัดหลังนั้นนะคะ ก็จะได้รับ 5,000 บาทนะคะ คืนนี้ใครที่สถานะสีเขียวแล้วขึ้นว่าได้รับสิทธิ์นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ว่าสถานะของท่านนั้นนะคะ ขึ้นว่าจะทำการโอนเงินแล้วหรือยังและถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นสถานะแล้วนะคะ ก็ ให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์รอเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่ได้รอบหน้าได้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานะสีเขียวแล้วนะคะ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนั้นนะคะ ก็จะทำการโอนเงินซ้ำๆนะคะ จนถึง 31 ธันวาคม 64 นะคะท่านก็จะได้รับเงินครบอย่างแน่นอนนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการค่ะ และจะโอนเก็บตกนะคะ ทุกวันพฤหัสบดี ก็ให้ทุกคนนะคะ เช็คสถานะนะคะ ติดตามสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งทบทวนสิทธิ์นะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ ภายใน 31 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ และช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่กระบวนการคัดกรองสิทธิ์นะคะ และถ้าเกิดว่าใครได้สิทธิ์เนี่ยก็จะขึ้นสถานะให้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะไม่ได้สิทธิ์ก็จะยังคงอยู่แบบนั้นนะคะ และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรแล้วนะคะบุ๋มจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอีก แน่นอนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนเพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะ และใครนะคะที่อยากสอบถามหรือว่าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับบุ๋มในเรื่องไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ บุ๋มก็จะไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลนะคะ มาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ